สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง AorJaws นะครับ กับผมจอนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟ บี ที ซี นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านในวันนี้เนี่ยก็น่าจะตื่นตระหนกกันตลาดแดงเถือกนะครับ แล้วก็สัญญาณของ บี ที ซี เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าราคาต่ำกว่า สี่หมื่น นะครับ วันนี้ราคาลงไปอยู่ที่เท่าไหร่นะอ่า สามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เรามาดูซิว่าความเป็นไปได้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ขอพูด disclaimer นะครับ ก็คือช่องนี้เป็นช่องการวิเคราะห์เท่านั้นไม่ได้ชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ มาดูกันนะครับ ก็คืออย่างหนึ่งเลยก็คือทรงมันฟอร์มมานะครับ ก็คือเป็นเชถ้าดูในเรื่องของหนึ่งเลยนะครับ ผมดูในเรื่องของ Elliott Wave นะครับ Elliott Wave เนี่ยก็เราก็มาดูกันนะครับว่ามันเป็น correction แบบ flat นะครับ เป็น A B C C ตรงนี้เนี่ย หลายคนก็ถามว่า เออแล้วมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะลงได้ถึงไหนนะครับ C ตรงนี้มันเป็นไปได้ยังไงบ้าง ผมก็จะชี้ให้ดูความเป็นไปได้นะครับ ก็คือเรามาดูความเป็นไปได้นะครับ ก็คือเอ่อมันเป็น bullish market นะครับ เพราะว่ามันปรับอยู่ในคลื่น สี่ นะครับ ก็มันก็มี regular flat มี expanded flat นะครับ แล้วก็เป็น running flat นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับว่า running flat เนี่ยก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นหกพัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น regular flat นะครับ ก็คือกลับมาที่เดิมนะครับ ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ถ้าเป็น expanded flat นี่ก็ยับยับนะครับ ก็คือผมว่าราคามันจะตกไปที่ สองหมื่น นะครับ ตกไปที่ สองหมื่น ถ้าเป็น expanded flat นะครับ อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการเทรดนะครับ ถามว่าถ้าใจผมนะครับ ผมอยากให้มันลง คือไม่อยากให้มัน rebound อ่ะ คืออยากให้มันลง ลง ถ้ามันลงทีเดียวปึ๊ดเนี่ย ถึงตรงนี้นะครับ ผมว่า running flat มันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าถ้ามัน rebound ขึ้นนะครับ ถ้ามัน rebound ขึ้นนะ ผมมองว่าเดี๋ยวมันก็จะ sideway แล้วก็ปื๊ดยาวเลยทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือในแง่ของ Elliott Wave เนาะ ทีนี้เรามาดู อี เอ็ม เอ บ้าง อี เอ็ม เอ มันเกิด dead cross ขึ้นนะครับ เกิด dead cross นะครับ มันเคยเกิดมันขึ้นมาก่อนนะครับ เกิดมาแล้วนะครับ มันก็เกิดอาการ sideway เกิดขึ้นนะครับ sideway แล้วมันก็ถึงค่อยขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะบอกว่ามันจะลงเนาะสองอ่า เรามาดูที่กราฟสี่ชั่วโมงนะครับ กราฟสี่ชั่วโมงนะครับ กราฟสี่ชั่วโมงนะครับ เกิดสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า bullish divergence นะครับ อืม ผิด ผิดแท่งลูก เออ bullish divergence นะครับ สำหรับ กราฟ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมก็ตีความได้ว่า มันก็อาจจะเขาเรียกอะไรอะ rebound นะครับ มีการ rebound เกิดขึ้นนะครับ พอ rebound เสร็จปั๊บนะครับ ลงต่อ คราวนี้ก็จะลงยับยับเลยทีนี้ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสัญญาณที่สามเนาะที่เรา มองนะครับ หนึ่งคือ Elliott Wave เนาะสองคือดู อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เนี่ยก็คือ มีแนวโน้มว่าก็จะลงนะครับ แล้วก็เพราะว่าเป็น Dead Cross นะครับ แล้วก็มี Divergence นะครับ ก็มองว่า มันจะมีการ rebound นะครับ มันอาจจะมีการแย้งกันของข้อสองข้อสามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของ price pattern นะครับ price pattern นี่ เป็นยี่ห้อยาสระผมนะครับ Head and Shoulder นะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ ถ้าสมมุติว่ามัน rebound นะ โอ้โห มันใช่เลยอะ <laughs> ถ้า rebound ใช่ไหม มันจะเป็นประมาณไหนวะ เดี๋ยวแบบนึงผมลองวาดวาดเล่นๆดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ปืด ประมาณนี้ ก็คือเป็น Head and Shoulder จริงๆ ซึ่งผมมองว่า เออ ถ้า rebound ตรงนี้แล้วมันมีตัวไหนที่ผมมีกำไรเนี่ย ผมจะขอขายก่อนแล้วกันนะ <laughs> ดูทรงแล้วแบบ เออ นั่นจริงๆแหละ อืม ทีนี้ มีอะไรอีกนะครับ Price Pattern เราก็ดูไปแล้ว Divergence ก็ดูไปแล้ว Elliott ก็ดูไปแล้ว อี เอ็ม เอ ก็ดูไปแล้ว ครับ ก็หมดครับ ก็ประมาณนี้ Scenario ที่ มัน จะลงแล้วขึ้นเนี่ย ผมมองว่า มันจะลงมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ลงมาที่ประมาณ C ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นหกพัน ก่อนของ บี ที ซี เนาะ แล้วก็ อันนี้คือมันเป็นหนทางเดียวที่ มันจะขึ้นไปได้ แต่ว่าลุงโฉลกเคยกล่าวไว้นะครับผมเคยดูคลิปหนึ่งที่แกบอกว่า Bitcoin เนี่ยไปถึงแสนเหรียญแน่นอนน่าจะในปีนี้แหละใช่ครับ แต่ว่า คุณจะทนดอยอยู่ ได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนไหมอ่ะเรานับเรานับเหตุการณ์ของ เนี่ยครับช่วงเดือนพฤษภาเนาะ กว่าจะเขาเรียกอะไรอะ ตรงเนี้ยกว่าจะหลุดดอยได้อะ โอ้โห พฤษภาตุลาใช่ไหมห้าเดือนอะ และไอ้ตรงนี้นี่ มันจะเท่าไหร่อะถ้าผมคาดการไว้นะไหลมันเนี่ย ปึ๊บ เออก็ไม่ไกลว่ะ มีนา <laughs> มีนาทนรอไหวปะล่ะครับอืม ผมก็แนะนำว่า สำหรับใครที่ดอยอยู่ครับไม่เป็นไรครับคุณหาอย่างอื่นทำไปออกกำลังกายนะครับไป ทำกิจกรรมยามว่างดูแลลูกครับทำงานอะไรของคุณไปรอรอเวลานะครับ ส่วนใครที่มีตังค์ครับรอถัวเลย นะ ประมาณช่วงนี้ ผมว่าก็แต่ว่าเวลาเราแบ่งไม้เนี่ยเราควรจะแบ่งไม้ถัวนะครับก็คือหมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะมาถึงตรงนี้แล้วมันขึ้นไปเลยก็ได้นะครับเราก็รอให้มันลงมาสัก ประมาณแถวๆโซนนี้เพราะว่าตรงนี้ก็เป็น อ่า demand zone นะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าๆก็ถัวไปสักไม้หนึ่งแล้วก็ไปถัวอีกสักไม้หนึ่งประมาณใกล้ๆ สองหมื่น เนี่ยอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ก็จะได้ไม่ตกหล่นนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ทุกท่าน รับฟังนะครับ ก็หลังจากฟังผมวิเคราะห์ก็ลองดูกูรูท่านอื่นๆเขาวิเคราะห์ด้วยครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ประมาณตีสองยี่สิบสี่ คิดว่า แก๊งตีสามไม่น่าทุบแล้ว นะครับ เออก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเขียวพรุ่งนี้น่าจะเขียว อืม ผมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้อง rebound ขึ้น สักสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นแปด อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับ โอเคครับผม ก็ ลองดูช่องอื่นหรือกูรูท่านอื่นวิเคราะห์ดูด้วยนะครับครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับครับผมสวัสดีครับ